โอเคนะผมก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมา เล่นเกม Hyper Shot นะครับผมก็ที่ฝรั่งเขาบอกว่าตอนนี้เกมนี้กำลังมาแรงนะผมแล้วก็ อาจจะเป็นเกม fps ที่ดีที่สุดหรือเปล่า มันก็ไม่ fps แบบจ๋าๆนะครับผมก็มี skill เพิ่มมา อาจจะคล้ายคลึงกับ Rivals นะผมก็ ทุกคนติดตามผมมาก็อาจจะรู้ว่าผมดังมาจาก Rivals นะผมแล้วก็ลึกไปอีกก็อาจจะรู้ว่าผมดังมาจากอาร์เซนอลนะ ก็อ่า Hypershot เป็นเกมแบบแนว Rivals เลย แต่ว่าเนี่ยผมมี game mode ให้เล่นนะ เป็นหนึ่งหนึ่งสองสองก็ หน้าต่างเชิญก็จะคุ้นๆนะผมถ้าใครเล่นเกมจากค่าย ที่ไม่ใช่ใน Roblox นะผมก็ หน้าต่างเงี้ย คุ้นๆนะผมมีสามมีสามมีกันเกมแล้วก็มี custom นะครับผม ก็จะมี loadout เราจะมาดูปืนก่อนดีกว่า ก็ ปืนนะผมจะแยกเป็น ห้า อันนะก็คือไรเฟิล นี่ก็คือไรเฟิลนะ จะใช้เงินซื้อหมดเลยนะผม ก็อันนี้จะมีใช้เพชรซื้อนะ เพชรก็สามารถหาได้นะผมเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีแล้วกันเดี๋ยวผมจะคลิปหน้าจะเป็นวิธีฟาร์มอะไรอย่างนี้นะผม นี่ก็จะเป็น เอ่อปืน เอส เอ็ม จี นะผมมีประมาณนี้ แล้วก็ shotgun นะครับผม ไม่รู้ว่าทำไม flamethrower นะเป็น shotgun นะ แล้วก็มี sniper นะที่ผมใช้อยู่ แล้วก็มีแบบ ของแบบแปลกๆนะผม พวกนี้เลย พวกพิซซ่าอะไรเงี้ยผม ส่วนปืนรอง secondary นะผมก็นี่ผมเป็น pistol ปกติเลย ปืน pistol แบบอัตโนมัตินะผม อันนี้ก็ปืนแบบยิงรัวเนาะ shotgun shorty อะไรอย่างงี้นะผม แล้วก็มี มี brainrot นะผม โอเค แล้วก็มีมีดนะผมทุกคน อ่า มีมีดอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะผม แต่ผมว่าอาจจะซื้อ อาจจะซื้ออันนี้นะครับผม ก็ค่อนข้างสวยนะ อืม ก็ผมจะไม่บอกแล้วกันนะมันมาจากเกมอะไรนะทุกคน ทุกคนถ้าใครเล่นก็อาจจะคุ้นๆนะผมอันเนี้ย กิดกิดอะไรไม่รู้กิดป๊อปหรือเปล่า นี่ก็ คุ้นๆเหมือนกันนะผม อันนี้หมัดนะ อันนี้ Free Fire มานี่ แล้วก็มี karambit นะผม โอเค แล้วก็มี skill นะผม skill อาจจะค่อยมาพูดแล้วกัน มี kill effect นะครับผม แบบตายแล้วเป็นไง อันนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แล้วก็มี kill banner อันนี้คุ้นอีกแล้วไง เหมือนเขาน่าจะมี inspiration นะผมมาจาก Valorant หรือเปล่า ก็มี เป็นรูปอันนี้ได้นะครับผม แล้วก็มี skill อันนี้ก็อันนี้เป็น ปาระเบิดกล้วยนะผม อันนี้เป็นเอาอันที่ผมเข้าใจกัน อันนี้มันเหมือน เหมือนเป็น อ่า satchel ของ เลสละกัน อันนี้ก็ heal นะผม อันนี้ updraft นะ updraft ก็กระโดดสูงนั่นแหละ อันนี้ ปามีดนะผม อันนี้ อันนี้เป็น Boom Bot ก็เราสามารถขับรถบรรทุกติดระเบิดได้นะ อันนี้ reload ไว อันนี้ อ่าเหมือน skill Q ของ ไอโซ ครับทุกคน ไม่รู้จะอธิบายไงนะที่มันลดเกาะ อันนี้ก็เหมือน ulti Reyna นะทุกคน เอ้ย เหมือน เอ่อ skill จ่ายของของบิมอ่ะ อันนี้ก็ stun นะผม อันนี้ Bombardiro Crocodilo ก็เป็น missile ลงนะผม อันนี้ก็ skill E โยรุนะทุกคน อันนี้ล่อนได้ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ skill ที พี โยรุเหมือนกัน อันนี้เป็นย้อนกลับของโยรุนะทุกคน นี่เราไม่วิ่งไวขึ้น อันนี้มีเกาะไอโซ มีหมัด หมัดสีม่วงนะผม แล้วก็ Inferno Tornado ก็ปล่อย Tornado ไปได้นะทุกคน Ability เราใส่ได้สามช่องนะครับ ผมก็เล่นประมาณนี้ อันนี้คือเซตผม เดี๋ยวผมจะให้ไปดู gameplay นะครับทุกคน อ่า อันที่ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งสองสองแล้วกัน อ่า อาจจะเป็นคลิปหน้าผม อันนี้ก็ จะเป็น game pass ทั้งหมด ก็เดี๋ยวค่อยแล้วกัน อันนี้ก็มี quest นะผม มีพวกนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันนะผม ก็ผมได้ลองเล่นไปนิดนึงแล้วนะ ผมจะไม่แบบเวลเยอะแหละ ก็ E นะผม อันนี้จะเป็น Satchel นะ แล้วก็ จะไปอย่างนี้เลย ก็มันก็เล่นคล้ายๆ Rival นะทุกคน แค่มันเป็นแบบ Free for All นะ อุ้ย ก็ผมลืมบอกว่า snipe ผมมันมีนัดเดียวนะทุกคน ก็ cancel อะ เกมนี้ยัง cancel animation ถ้า reload ได้นะครับผม ก็คล้ายๆ Rival เลย นี่ก็มี ping ได้นะผม มี setting setting เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแล้วกัน อุ๊ยยิงไม่โดนเลย โอเค ก็เราสามารถถ้าเราเอาฮิวมาเราสามารถกดเพื่อฮิวได้นะผม แบบกดถ้าเราใส่ช่องไหนก็กดช่องนั้นนะผม อ้าว เนี่ยผมแล้วก็จะปา satchel ไปเหมือนเดิมนะ โอเค ก็ มัน gameplay คล้ายๆ Rival ทุกคน แต่ว่าเป็น Free for All นะวันนี้ อาจจะเป็นโหมด ที่แบบว่ายิง กันเรื่อยๆนะ ไม่ใช่แบบเป็นรอบๆ ไม่ได้เป็นราวๆเงียบแล้วก็ cancel animation ได้นะ โอเค อุ้ยส่วนหมด แล้วก็ฮิวนะผม แล้วก็เนี่ยหนีโดดหนีได้เลยนะผม movement เกมนี้มันมีค่อนข้างหลายเทคนิคนะผม อาจจะมีเยอะกว่า Rivals หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เพราะมีเรื่องการใช้ skill มาด้วยนะครับผม เฮ้ยอันนี้เขาให้ อ๋อ ชิงธงเหรอ ผมก็ไม่ได้ชิงธงเลย โอเค ก็ส่วนเรื่อง movement เดี๋ยวผมทำคลิปแยกออกมาอีกทีนึงนะครับผม เพราะว่าพูดในคลิปเดียวอาจจะไม่หมด เนี่ยเราปากล้วยได้ทุกคน เห็นไหม แรงจะจัดเลยกล้วย อุ้ย อุ้ย โอเค เพื่อนช่วยพอดีนะผม อ้าว อ๋อ อุ้ย กดผิด โอ้โห ก็มันเป็นเกมลูปไปเรื่อยๆนะผม ก็หลาย มีค่อนข้างหลายด่านเลย อุ้ย อุ้ย ได้สอง อ้าว นี่ก็เกมจบพอดีนะผม ก็จะมีคิวเดทให้เห็นนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นด่านนะผม ก็ให้เราเลือกด่านอะไรก็ได้อะ ผมอาจจะเลือกด่านระยะระยะไกลหน่อย ก็ เอ้า ผมลืมบอกว่าป้ายอันนี้แบนเนอร์สามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะผม มีฉายาด้วย ใช้ เก้าสิบเก้า Robux นะผม ก็อาจจะไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ ไม่ได้จำเป็นกับเกมเพลงขนาดนั้น และอันนี้เป็น free for all ด้วยไง ก็ในอนาคตอาจจะมี เอ่อ list tier list ปืนอะไรอย่างงี้ที่ผมจัดนะผม เอ้ย อันนี้ออกไงนี่ ว่าปืนในเกมนี้มันค่อนข้างส่งผลต่อเกมมากๆนะผม มันจะไม่เหมือน Rivals ที่ปืนเริ่มต้นก็เล่นได้นะผม ยาวๆ ไม่ไม่ไม่เจอคนเลย ก็สไนนี้ของผมมันค่อนข้างโกงนะผมเพราะว่ามัน one tap หมดเลยนะ เฮ้ย โอ้ย ก็เกมนี้ก็ คงไม่ผมคงไม่น่าต้องสอนแบบว่าการยิงอะไรนะผมก็อาจจะเป็นการยิงปกตินั่นแหละ แต่อาจจะสอนเรื่อง movement นะผมว่า movement เกมนี้มันแปลกๆนิดนึงนะ ถ้าถามว่าเกมนี้ยังเป็นเกมที่ดีกว่า Rivals ไหม ผมยังตอบว่าไม่เหมือนเดิมนะผมเพราะว่า Rivals ยังเป็นเกมที่ ไม่รู้อ่ะอาจจะแล้วแต่ความชอบด้วย แต่ผมแค่รู้สึกว่า Rivals แบบระบบอะไรเงี้ยมัน smooth กว่านะผม แต่เรื่องความแบบ unique ความใช้ skill อะไรอย่างเงี้ยคือแบบอันนี้มันมีให้เล่นหลากหลายมากกว่านะผม อุ้ย คือว่าอันนี้มันมีแบบให้เล่นแบบ เคาน์เตอร์กันมากกว่านะผมแบบ ถ้าเล่นแบบเป็นแบบเป็นราวอะไรเงี้ยมันก็แบบต้องเปลี่ยน skill มาสู้กันอะไรอย่างงี้นะผม แต่ถ้าเล่นในแบบเนี้ยมันก็ยิงชิวๆนะผมยิงไปเรื่อยๆอ่ะ ก็สนุกไปอีกแบบนะผม ผมตาย โอเคนี่ผมก็กล้วยนะค่อนข้างโกงเลยกล้วยผมจะมีคลิปแบบ เออสอนใช้ ability ต่างๆนะผม อาจจะไม่ใช่ตอนนี้หุ้ย เนี่ยผมกล้วยมันโกงตรงนี้นี่แหละ โอเค ก็อย่างที่ผมบอกนะผม movement เกมนี้มัน แปลกๆนะ คือตัวมันดีดค่อนข้างง่ายนะผม โอเค อุ๊ย เหมือนจะตั้งใจเล่นนิดนึงนะ แล้วตอนนี้แบบ killstreak มันเยอะละ อุ้ย สวยแล้วอย่างงี้ ก็เกมนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเกี่ยวกับที่ aim กับ movement ล้วนๆนะผม แต่อา movement อาจจะมีส่วนมากกว่านะ เพราะปืนเกมนี้ damage มันแรงนะผม มันยิงไม่กี่นัดก็ตายแล้วนะครับ ถ้าแบบเข้าหัว อ้าว อุ้ยกระสุนผมจะหมดแล้วนะ อาจจะต้องใช้ปืนพกแทนทุกคน อุ้ย โอเค ก็นี่ผมเราสามารถฆ่าแล้วเราสามารถกดใช้ปืนคนอื่นได้นะผม มันจะดีตรงนี้นั่นแหละ เราจะได้ใช้ปืนที่เรายังไม่เคยใช้นะผมก็ยิงเกมนี้ยิงหัวมีผลมากนะผม แรงมากๆนะถ้ายิงหัว อุ๊ยอุ๊ยก็จริงๆเราสามารถฆ่าแล้วเปลี่ยนปืนฆ่าเปลี่ยนปืนไปเรื่อยๆก็ได้นะผม ตอนนี้ผมได้กระสุนสไนมาแล้ว ก็จะเล่นต่อนะผม เพราะว่าแบบนี้มันกว้างนะผม อุ๊ย โอเคนะผมยังรอดอยู่นะ ก็เราจะใช้มีดแทนทุกคน ก็นี่ผมมีอีกปืนหนึ่งที่ <coughs> อยาก ให้ทุกคนได้เห็นนะผมก็ มันคือปืน นี่ครับผมปืนพิซซ่านะ ก็มันคล้ายๆมีดเจ็ตนะครับทุกคน มันอุ้ย มันจะ one tap ที่หัวนะ ก็ damage เข้าหัวมันสองร้อยเลย นี่นะผม แล้วก็มีดมันจะ เอ้ย พิซซ่า มันจะรีให้อัตโนมัตินะทุกคน ก็ผมมันจะแท็บหัวไม่ค่อยเก่งนะครับผม อุ๊ย โอ้ โอเคนะผม มันต้องค่อยๆยิงนะปืนนี้ มันไม่ใช่ปืนนี่มันคือพิซซ่าด้วยนะผม นะ กด ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ผม ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะผม ชอบมากกดซับให้ด้วย คลิปนี้ผมไปนะผม บ๊ายบาย